ที่น้องแก้วซื้อ
นะโอ้โห
เสื้อ
อะไรวะมันงานตรงไหนเนี่ย ครับ
เออเรื่องที่ซื้อ
ก็
เสื้อมิกกี้เมาส์ให้
จริงมันก็ไม่มีอะไรเลยเนาะก็คือมันซื้อคนเราคุยกันคบกันก็
อืม
ซื้อของก็แค่เสื้อยืดเองแล้วก็ เขาชอบมิกกี้เมาส์มั้งก็เลย ก็เลยคงซื้ออะไรที่ตัวเองชอบมา
ประเด็นมันคือเราต้องถ่ายอวดเขาถ่ายอวดขึ้นอะไรอย่างนี้
แบ่งกันใส่ ไม่ไม่ ก็มันโอ้โหพูดถูกก็เลยอินสตาแกรมก็ต้องถ่ายรูปขึ้นใช่ไหมแล้วก็ก็หาเรื่องถ่ายไปเรื่อยครับมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบน่าเกลียดหรือแบบจริงๆมันธรรมดามากเลยนะไม่ควรจะเป็นประเด็นด้วยซ้ำคือแบบถ่ายรูปกันธรรมดาเอง
แต่หน้าดูแบ๊วตลอด
เออ
รูปไหนรูปไหนก็แบ๊วตลอด
คนมาหน้าเด็กบ้ามันก็ ก็ดีหน้าเด็กตอบทางที่ตอบไม่ถูกเลยก็ก็ปกติเนาะอืมก็ไม่แก่ก็ดีแล้ว
คบเด็กก็เลยแบบว่าแอปเด็กตามเด็กอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ก็ไม่ได้แอปนะก็ปกติก็ เอารูปมันดูเลยมันก็คือปกติแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเอ๊ะคือธรรมดามากครับคือจริงๆก็โอเคก็แค่ซื้อของแบ่งกันบ้างแค่นั้นเอง
อย่างน้องเขาชอบมิกกี้เมาส์แล้วตัวพี่ป้องเองชอบด้วยหรือเปล่า
จริงมิกกี้เมาส์ก็เป็นการ์ตูนคลาสสิกอยู่แล้วนะครับก็ก็โอเคครับแต่ว่า ก็คือไม่ใช่ก็ชอบแต่คงไม่ถึงขั้นนะแบบ ซื้อตุ๊กตากอดอะไรขนาดนั้นใส่กระเป๋าเคสมือถือมิกกี้เมาส์ไม่ใช่คือก็ก็ได้มันก็ได้ไม่ซีเรียสขนาดนั้น
อืมปกติพี่ป้องใส่เสื้อแบบพวกการ์ตูนอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ก็ใส่อย่างปกติใส่เสื้อยืดอยู่แล้วใช่ไหมครับก็สีพื้นบ้างบางทีสีพื้นเบื่อๆแล้วก็ลายบ้างการ์ตูนบ้างแต่ก็จะแบบไม่ไม่ไม่เยอะมากอะไรเงี้ยเอาเป็นลายลายการ์ตูนโอเคแต่ให้แบบลายจุดลายทางอะไรก็ไม่ค่อยชอบ
อืมพอคบเด็กก็เริ่มใส่อะไรลายเด็กๆอะไรอย่างนี้
จริงก็ใส่อยู่แล้วเหอะมันก็ใส่การ์ตูนแต่ปกติเพียงแต่ว่าแต่ก่อนไม่ค่อยมีใครสังเกตไม่ได้ใส่ แต่มิกกี้เมาส์ก็ใส่หมดแหละครับพูดถึง
เขาซื้อของกุ๊กกิ๊กอะไรให้พี่ป้องพี่ป้องเคยซื้ออะไรแบบกุ๊กกิ๊กนี้ให้คืนกลับไปบ้างไหม
กุ๊กกิ๊กก็ไม่ค่อยมีนะฮะส่วนใหญ่ก็พาไปกินข้าวดูหนังปกติมากกว่าผม ซื้อของอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยกลัวไม่ถูกใจเลยก็ถามเลยดีกว่าว่ายังไงชอบยังไงอะไรเงี้ยเนาะ
อืมอันนี้คือเลยวันเกิดน้องแก้วไปยังคะ
ยังมั้งครับยี่สิบสองเออยังไม่ถึงครับอืม
ยังไม่ถึง มี plan คิดจะซื้ออะไรไว้ให้ไหมคะ
นั่นเดี๋ยวช่วยกินหน่อย <laughs> ก็ไม่รู้กันบางทีผมการว่าการซื้อของขวัญให้คนมันลำบากเหมือนกันนะบางทีซื้อเดี๋ยวไม่ถูกใจเดี๋ยวแบบ ถ้าซื้อแพงยิ่งไม่ถูกใจยิ่งเสียดายอีกอะไรเงี้ยก็เลยเดี๋ยว ก็อาจจะไปธรรมดาธรรมดาดีกว่าไม่ต้องอะไรมากครับอืม
น้องอยากน้องบอกว่าอยากให้พี่ป้องเซอร์ไพรส์
ก็น่ายิ่งยากนะสบายก็ยิ่งแบบว่าทำไปเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์หรือว่าทำไปแล้วเดี๋ยวฝืดเราเซอร์ไพรส์อยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมจริงๆนี่ก็
เซอร์ไพรส์เหมือนกับคอนเสิร์ตนะคะให้พวงมาลัย
<laughs> อันนั้นตลกแนวฮามากกว่านะครับคือคิดไว้เหรอก็คือก็แต่ก็บอกเขาไปแล้วแหละว่าอย่ามาคาดหวังอะไรนะเพราะว่าเป็นคนไม่เซอร์ไพรส์ทำไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็สบายๆดีกว่ายิ่งกดดันยิ่งคาดหวังยิ่งยังยิ่งเขาเรียกว่าเกรงยิ่งอ้าวเห็นมีอะไรเลยอะไรเงี้ยสบายๆดีกว่าครับ
น้องเขาจะครบยี่สิบใช่ไหมคะ
ครับ
จะเป็นแฟนได้ยังพี่ยี่สิบ
<laughs> มันก็ไม่ได้มานั่งคิดโจทย์ตรงนี้นะว่าจะเป็นแฟนหรือเปล่ายี่สิบก็คุยไปเรื่อยแหละนิสัยดีคบกันได้ก็เรื่อยๆกันไป
เห็นน้องบอกว่าถ้าอายุครบยี่สิบแล้วถึงจะเรียกว่าแฟนได้เต็มปาก
เรียกว่าแฟนได้โตแล้ว
ไอ้การเรียกเป็นแฟนมันก็ต้องทั้งคู่เนาะคือ ต้องเขาเรียกอะไรเป็นความตกลงของทั้งสองคนใช่ไหมก็ต้องคุยกันนั่นแหละว่าไม่ใช่ว่าเออเดี๋ยวยี่สิบปึ้งเที่ยงคืนหนึ่งนาทีเป็นแฟนละอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เนาะก็เรื่อยๆไปแบบว่า
จริงๆเราอยากเรียกนะคะเป็นแฟน
ก็ อย่างที่บอกใช้เวลาผมไม่อยากจะหวือหวาแบบว่า เหมือนบางบางคู่แบบไม่ใช่เดี๋ยวไปด่าชาวบ้านอีกไม่ใช่นะคือมันแบบว่าไม่อยากไม่อยากคบเป็นแฟนปึ้งปั๊บพักเลิกตุ้มอย่างเงี้ยมัน มันก็เสียทั้งผู้หญิงผู้ชายยิ่งผู้หญิงก็ยิ่งเสียใช่ไหมแล้วเรื่อยๆแล้วดูกันไปไม่ต้องหวือหวา ดีกว่าถ้าเกิด ยิ่งเปิดยิ่งเนี่ยมามามายี่สิบมาให้เป็นแบบยิ่งกดดันยิ่งอะไรอย่างเงี้ยสบายๆดีกว่าเนาะ
ถามถึงเรื่องละครบ้าง
อ่ากระแส
ครับ
จบแล้ว
อ่ะดอกโศกจบแล้ว
อย่านะอย่า
เอ อ
ก็ ก็จบแล้วครับก็สนุกดีครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะฮะก็มีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบ บ้างก็ เออ
คนมันแบบแหมติดตามมาตลอดแต่มาผิดหวังตอนจบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไง
จริงๆตามบทประพันธ์หนักกว่านี้อีกนะคือแบบว่าตามบทประพันธ์ก็ผิดหวังอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ตอนแรกก็ถ่ายมา on air มากระแสจากอินเทอร์เน็ต Twitter รู้สึกเยอะว่าแบบ อยากให้ดีกันอยากให้จบดีๆก็เลยมีการคุยกันเหมือนกันว่ายังไงดีกับอาจารย์ศรัยาหรือผู้กำกับหรือพี่บอยเองอะไรครับว่ายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็สรุปมาเป็นแบบนั้นตามที่อาจารย์ศรัยาเขียนตามที่ผู้กำกับคงได้ตกลงใจกันมาแล้วว่า อย่างนี้น่าจะดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมนักแสดงเขาก็เล่นตามบทเท่านั้นเองไม่
เราได้เห็นกระแสวิจารณ์ไหมคะ
ไม่มีอะไร ก็เห็นบ้าง
รู้สึกไงบ้างนิดนึงไหมอะไรอย่างงี้
ก็รู้สึกเหมือนกันนะเพราะบางคนก็วิจารณ์แรงเหมือนกันว่าแบบว่าโอ้โหสนุกมาทั้งเรื่องมาตายตอนจบหรือแบบว่าทำไมอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างนี้จริงๆ
เออ
ก็เข้าใจว่าดูแล้วก็คงอินสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า
อิน
คือมันผมก็ไม่อยากจะปัดความรับผิดชอบแล้วคือผมนักแสดงก็ต้องเขียนตามให้บทออกมาอยู่แล้วแต่ซึ่งคิดว่าทีมงานเราก็คงทำคาดเดาใจคนดูให้ได้ คิดว่าคงตรงใจที่สุดแต่ว่ามันก็อาจจะมีพลาดบ้างหรือว่าแต่คนชอบก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็ยืนตามบทประพันธ์เพราะว่าบทประพันธ์เนี่ยโอ้ยไม่หนักกว่านี้อีกนะไปได้ปริยากมลแล้วก็ ในเรื่องนี้คือยังไม่ได้กันใช่ไหมได้ปริยากมลแล้วก็ เดี๋ยวผมก็หนีไปได้คนแบบคือแบบว่า หนักกว่านี้อีกเศร้าหนักนี่คือเราพยายามทำให้มันซอฟต์ที่สุดแล้วแล้วก็พยายามเขาเรียกว่าอะไรไม่อยากขัดใจแฟนละครมากอะไรอย่างเงี้ยว่าอืมนะเห็นใจในความพยายามด้วยนะครับ
เออ นะขอบคุณขอบคุณนะคะ
นะ
เห็นล่าสุดไปออกรายการแล้วแบบว่าเคลียร์คิวให้น้องแก้วเลย
ต่อนะ
มันเป็นรายการที่ผมเป็นพิธีกรอยู่แล้วกับพี่ชายพี่ท็อปเนี่ยนะฮะก็จริงมาออกก็คือจุดประสงค์ของรายการโปรดิวเซอร์เขาคงบอกว่าคงอยากให้ออกโดยที่ต้องก็ต้องมีผมผมว่าไม่งั้นจะมาทำไมอะไรเงี้ยก็ไปไหนจองคิวกันแล้วก็ก็ก็มาก็มาให้ได้อะไรเงี้ยไม่มีไรก็ไปไปทำเค้กถ่ายกันแป๊บเดียวเองครับชั่วโมงเดียวเอง อืม